สวัสดีครับ รู้สึกว่าผมยาว มากๆเลยตอนนี้นะ ก็น่าจะได้เวลาไปตัดผมกันแล้วนะครับผม ซึ่ง เด็กวัยรุ่นชายหลายท่านนะถามผมมาว่าพี่ครับพี่ตัดทรงผมอะไรนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าผมก็พูดไม่ถูกนะว่ามันคือทรงอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามช่างที่เขาตัดผมผมเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปหาช่างที่ตัดผมของผมกันเลยดีกว่า แล้วก็ไปถามเขากันเลยว่าทรงผมของผมนั้นเขาเรียกทรงอะไร แล้วก็ตัดแบบไหน แล้วก็ตัดกันยากไหมนะครับผม ไป ถึงแล้วครับ นี่คือร้านตัดผมที่ผมมาเป็นประจำนะฮะ ถ้าไม่ได้อยู่บ้านหรือว่าไม่ได้ให้แม่ตัดให้ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำ สวัสดีครับพี่แคท
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมจะถามพี่ว่าจริงๆแล้วทรงผมผมเนี่ยเขาเรียกทรงผมอะไรพี่ คือคนถามมาเยอะมากพี่ แต่คือผมไม่รู้จะตอบมันยังไงเว้ยพี่
เหรอ
แบบเด็กวัยรุ่นมันถามแบบมันอยากตัดตามอย่างเงี้ย มันคือทรงอะไรพี่
อยากตัดตามอันนี้มันก็แนววินเทจอะค่ะมันไม่ได้แบบเป็นชื่อทรงอะไรมากมายอะฮะ
แบบต้องไปบอกช่างเขาว่าไงอะ
ไม่ต้องบอกเลยเดี๋ยวนี้มันมี กล้องมีโทรศัพท์มีแบบอะไรเลยเนี่ยครับผมอยากได้แบบนี้ครับผมแค่นั้น
อ๋อ เอารูปไปให้ดูเลยง่ายกว่า อ่า ก็คือแบบ อ่า เดี๋ยวถ้าอยากตัดตามที่ต้องการ คือเอารูปผมมาให้ดูง่ายกว่า
ง่ายกว่าไหม <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรมาก
เออ โอเค
เนาะ
ร้านนี้นี่เป็นที่นิยมของศิลปินหลายท่านนะครับ ต้องบอกกันก่อน
ทั้งดังและดับอุ้ยร้อนเลย
อุ้ย ไอ้ดับนั่นคือผมนะฮะ
เอ้ยไม่ได้
ช่วงนี้ว่างๆเลยนะครับ ช่วงนี้
ช่วงนี้เราว่างอยู่แล้วก็
อย่าง อย่างคุณจุ๊บเดอะรูฟนี้ก็มาบ่อยนะครับผมที่นี่ใช่ไหมฮะ มือกีตาร์ของวงเดอะรูฟนั่นเอง ช่างล้างนะ แต่ว่าคนตัดไม่ได้ล้างอะไรมาเลยนะครับ น้ำก็ไม่อาบ
ไม่เป็นไรกัน เรารู้กันท่านไปเลย
เอาสั้นไปเลยพี่ เอาแบบ ผมมาหาพี่ทีสักครึ่งปีอะ อันนี้เราจะ แบ่งผมก่อนใช่ไหมพี่
จะออก เอาเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
อันนี้ที่หนูบอกว่ามัน มันชอบตกลงมา
ครับ หนึ่งข้าง เหลือหนึ่งข้างครับผม ขั้นตอนการล้างผมนะครับ เรากำลังจะล้างผมแล้วก็จะไปเซตใช่ไหมครับ อันนี้นี่พี่แซกนะครับผม เป็นช่างอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่นี่ครับ
ครับผม
นี่ ถ่ายมุมนี้เหมือนหน้ามันกบเลยอะพี่ จอมันบูชัดๆ
เดี๋ยวไปตัดเอา
โอ้โห อันนี้เราเซตแบบเซตแบบคร่าวๆนะครับ เซตแบบยังไม่ใส่เยล
อยากให้
ให้มันอยู่ทรงก่อน
โคนมันพองครับต้องต้องดึงครับ
เซตเพื่อกลับไปนอนนะครับ <laughs> ปั๊บ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ว้าว เสร็จแล้วครับ ภารกิจตัดผมวันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับผมนะ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับใครที่อยากตัดตามก็เอารูปไปให้เขาดูง่ายกว่านะครับ เพราะว่าไม่รู้ชื่อทรงจริงๆนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้าหนวดคนนี้ด้วยนะครับผมนะฮะเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องน้าหนวดด้วยนะครับ กระดิ่งด้วยนะครับ